ครับสวัสดีครับท่านครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับ เปิดโลกเปิดโลกความจนบนสื่อออนไลน์นะครับก็พยายามที่จะนำเสนอข้อมูลของพี่น้องประชาชนนะครับที่ยากจนแล้วก็ที่ประสบปัญหาทางด้านต่างๆนะครับและณวันนี้นะครับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้ทำระบบ สารสนเทศนะครับในระบบเว็บไซต์ จี พี เอส นะครับระบุตำแหน่งของครัวเรือนยากจน และก็ครัวเรือนที่ประสบปัญหาทางด้านต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็เป็นบ้านปงใหม่นะครับหมู่ที่แปดตำบลทุ่งทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็ ผม ก็ได้มาพร้อมกับทางคุณพี่ชำนาญนะครับซึ่งเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของตำบลนี้นะครับซึ่งได้ ประสบ ครัวเรือนนะครับได้ค้นพบครัวเรือนที่ประสบปัญหา ทางด้านครอบครัวนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องด้านสุขภาพ ก็คือของบ้านนางของนะครับซึ่งประสบปัญหาด้านอุบัติเหตุการตก จากที่สูงนะครับทำให้กระดูกสันหลังเนี่ย หักนะครับแล้วก็พิการและณวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะประกอบกิจการงานใดๆได้เลยนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ฐานะค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าผู้เป็นสามีสามีเนี่ยรับผิดชอบภาระหนักนะครับและก็ไม่มีที่ดินทำกินแล้วก็ไม่ไม่มีรายได้ที่แน่นอนนะครับมีสามีซึ่งประกอบอาชีพทางด้านรับจ้างทั่วไปนะครับโดยเฉพาะด้านการรับจ้างด้านงานก่อสร้างนะครับซึ่งก็ยังขาดเครื่องไม้เครื่องมือหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจึงได้ลงมาเยี่ยมครอบครัว นะครับว่าครอบครัวมีประสบปัญหาใดบ้างแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือทางด้านใดบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอให้ท่านพบกับ ทางท่านชำนาญนะครับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ของตำบลทุ่งกล้วยนะครับพูดถึงปัญหาของครอบครัวนี้ครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเนาะท่าน ทั้งหลายได้ กับผม ชำนาญมนเมืองเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ของตำบลทุ่งกล้วยครับก็พอดีผมได้ ทราบถึงปัญหาของ แม่ของ ที่บ้านปงใหม่หมู่แปด ก็ได้ พาท่านหัวหน้ามาแล้วก็ มาถามถึงอาการว่าป่วยเป็นอะไรณตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านหมู่แปด ที่บ้านแม่ของ ก็ อยากจะเชิญชวนท่านที่ว่ามีจิตเมตตาเข้ามาช่วย สนับสนุน เรื่อง ไม่ว่าการศึกษาของลูกสาวของแม่ของหรือว่า อยากจะช่วยเหลือแม่ของ ถ้าท่าน อยาก จะช่วย สามารถติดต่อเข้ามาที่ บ้านอยู่ที่หมู่แปดตำบลทุ่งกล้วย ยังไงก็ขอฝากด้วยครับ
เจ้า ตั้งแต่ตกขั้นไดมาน่ะเจ้า เริ่มปี สี่ สี่แปดเจ้า อาการเริ่มปวดหลัง หลังหักทำงานบ่ได้ตั้งแต่หั้นพอหลังหักปุ๊บ ไปรักษามันก็หลังก็เลยค่อมลงเจ้า หน้าต๊องก็เกิดเป็นแผล ต้องไปหาหมอทุกเดือนทุกเดือนเจ้า สาเหตุที่ตกขั้นไดครั้งแรกก็คือเจ้าไปแป๋งเล้าไก่เจ้า ก็ขึ้นบันไดแล้วบันไดมันหัก บันไดหักก็เกิดกระดูกสันหลังหัก ปัญหาของเจ้าก็คือมันปวดหลังอยู่ตลอดเวลา เวลานอนก็นอนบ่ได้เจ้า นอนตะแคงก็บ่ได้เพราะว่ามันจะเป็นตะคริวกิน มันจะเจ็บปวด ต้องนอนเทิงเหมือนกับแม่กำเดือนเนี่ยเจ้า <laughs> นอนเทิงอยู่ตลอดเวลา ทำงานหนักก็บ่ได้ปวด
ครับผมก็เนาะรู้จักครอบครัวนี่เป็นอย่างดีนะครับ ก็ปัญหาก็มีอยู่ว่า มีคน ทำงานได้คนเดียวนะครับ คือสามีนะครับเนาะ แล้วก็ สามีก็เป็นคนที่ว่าช่วยเหลือสังคมนะครับ อ่าก็มีหน่วยงานตั้ง สงเคราะห์ หมู่บ้านก็ช่วยเนาะแล้วก็พนักสังคม ก็ช่วยนะครับ แล้วก็ทางอำเภอนะครับพนักชุมชน ก็เข้ามาช่วยเหลืออยู่ แต่ว่า สิ่งที่มัน ขาดขาดเหลือคือมีคน ที่ว่าหาเงินนะครับเนาะจุนเจือครอบครัวมีคนเดียว เพราะว่าแฟนเพิ่น ทำงานอยู่มาได้เลยนะแต่การลูกลูกสาวกำลังเรียนนะครับ คือว่าสามีเพิ่นก็ ยังที่อยู่ที่กินบ้านจองก็ ก็สภาพก็ ก็พออยู่ได้นะครับ ที่ดินทำกินยังก็บ่มีนะครับเนาะ ถึงวันนี้ก็รับจ้างนะครับ รับจ้าง อ่าเป็น อ่า โซลานะครับเนาะ คือก่อสร้างนะครับบางไหนวันไหนก็ถ้าถ้ามีงานก็ ก็ไปได้ ถ้าว่ามีงานก็หยุดนะครับหยุดอยู่บ้านก็หาหน่อไม้พ่อง
บ่แน่นอน
หาหน่อไม้พ่อง อ่ากลางคืนก็ ส่งกบส่งเขียดครับขาย เพราะว่าต้องส่งลูกนะครับเนาะ ส่งลูกเรียน ยังที่ว่า ถึงวันนี้ก็เพิ่นจ้างนะครับ จ้างไปกรีดยางนะครับเนาะ ก็ปั่นเนาะเป็นปั่นปั่นกึ่งเองมา กันกึ่งกัน ก็วันไหนได้เมื่อกี้แผ่นนะครับ หกแผ่นเจ็ดแผ่น เจ้าสวนก็เอากึ่งหนึ่ง ก็อยากจะให้หน่วยงานนะครับเนาะ ช่วยเหลือนะครับครอบครัวพ่อ ลูกมีสองคนนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ คนสุดท้องเนี่ยกำลังเรียนอยู่มสามนะครับ เรียนมสามก็ใครช่วยเหลือในครอบครัวนี่ ถ้ามีแนวทางหรือว่า ช่องทางนะครับ ก็ขอ ขอวอนนะครับเนาะผู้ มีจิตใจใจบุญ เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี่จิมนะครับ
ครับยังไงแล้วนะครับท่านที่ได้ชม ข้อมูลคลิปวิดีโอสารสนเทศชุดนี้นะครับ ถ้าหากท่าน ประสงค์ที่จะ มีจิตศรัทธาแล้วก็อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับ หรือว่าท่านมีแนวทางที่จะสนับสนุนช่วยเหลือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแนะนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพและเรื่องการทำมาหากินของสามีนะฮะ ก็เชิญติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ ด้านหน้าจอนี้นะครับ ทั้งติดต่อทั้งท่านเจ้าของบ้านเองแล้วก็ติดต่อทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ ยินดีนะครับที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ท่าน ได้ชมคลิปวิดีโอชุดนี้ แล้วก็ที่ท่านได้ คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือ ในเรื่องการประกอบอาชีพและการ ประสบปัญหาของครอบครัวนี้นะครับ